ก็ไปเอามาท้ายคนมาไว้ ไปมาเดี๋ยว
สมัยก่อนผมว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็จับโยนเลย
วันละแตกคนมาตั้งหลัง
อยู่ไหนล่ะ อ๋อไหน
เรามีเรือเร็วครับผม
ไปตรวจการ ว่า
เดี๋ยวครับ
เอาขยับเข้ามาหน่อยแล้วพี่
บึดจ้าบึดจ้าบึดจ้าบึด เดี๋ยวคุณเมธาสแปร์เนาะสแปร์ไว้เผื่อมันมีเหตุการณ์
ได้กินหรือเปล่าลูกหวีดเนี่ย
มาอีก คุณชูขยับมาอีกท่านสุภาพสตรีจะได้นั่ง
บุญชูอยู่ตรงกลางก็ดีแล้ว
อย่าลืมบอก เราไปด้านหน้าจะได้ถ่ายเขาได้ไง ถ่ายด้านหน้า หน้าท่านในช่วงนี้นะ พร้อมกับมี หลังเนี่ยสวยไหม มันแจวด้านหลังลักษณะการแจว
ภาพนี้สวยจังเลย
ได้เจอกล้องนะแบบว่า
นะฮะ อะไรนะพี่
อ้าวด้านนี้
ไม่อยู่กับพี่รันพอดีพี่รันเราไป
ทำเป็นชี้ไม้ชี้มือเลย <laughs> มันจะได้ธรรมชาติครับขอบคุณครับ อ้าว เอาละนั่นแหละธรรมชาติ บึดจำบึดเอาบึดจำบึด
พุทธช่วยหน่อยพุทธ
บึดแล้วนี่บึดแล้วนี่
นั่นล่ะ
ละประกบกันสองเลยทีนี้อย่าสวยเลย
ลำที่สองอย่าเพิ่งแซงอย่างนี้ไง แต่แบบให้เขา พายผ่านเราไปไง
ถึงก็เลย
เดี๋ยวภาพมันไม่สวย
ใจดี
พี่ตุ๋ยถ่ายย้อนแสงยังพี่ สวยดีนี่
ไม่ห่วงเลย
ไม่เป็นไร
ลำนี้เคยขี่เท่าไหร่ลำนี้
เดี๋ยวแดดมันจะย้อน
สบายสบาย ยอหอ
คันที่สองต่อท้ายเลย ต่อท้ายเลย เข้าไปต่อท้ายเลย
ฮะ
ลุงมีทำกับมือ
แล้ว ลงมาเอามาใช้ใช่ไหม
ลุงมาเอามาใช้จากลุงมีทำกับมือ
ชีวิต
จุดไหนใหญ่ที่สุดเนี่ย นี่จุดนี้คือสันธาตุครับ จุดนี้คือสันธาตุ ตอนนี้เราก็ให้คนมาดูได้มาดูไอ้อะไรเนี่ย
เอาเลยชนเลย เดี๋ยวขิมทำประกันไว้เท่าไหร่
ไม่ได้ทำเลยพี่ตุ๋ยไม่ได้รู้จะทำให้ใครไง
ไปนี่คนแก้วจะเป็นวิถีชีวิตเลย เจน
เรียกขโมยวัดไหนมาจานพื้น
โอ้โหซื้ออย่างนั้นเลยดิ
ก็
ไหวไหม ก็เข้าไปปักเขาจะได้มองเห็น
ถ้าหน้าแรกนะให้ได้ ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึกก็ขนาดนี้แหละนะไม่ลึก ครับไม่ต้องปักข้างใน อย่าไปปักข้างในมาก
3-4 นาทีจะ5 โมง
บันทึกไว้
จดเวลาไว้เลย เป็นเลิกยาม
หมอดู
มาดู
สิ่งแสมาแล้วไม่เป็นไร
ผมไปติดต่ออาจารย์นี่ไปแล้ว เฉลิมชัย เมื่อกี้ที่มาช้าไปเนี่ยผมแวะอาจารย์เฉลิมชัยมาผม
เม็ดเลยไม่เสียหม้อแตก
นี่อีกวัดหนึ่งนะครับนี่อีกวัดหนึ่ง อันนี้สันกูหรือว่าสันหนอกแก้ว
มาข้าบุเสาหรือเปล่า เสาครับเสาก็ เอามาให้ท่านได้สัมผัสเลย
รู้สึกว่าเวลาขากลับเราคงจะไม่ได้นั่งเรือกลับนะ เพราะว่าน้ำจะท่วมพื้นแล้วนะ ครับเนี่ย ใช่
เป็นเสาหลัก
มีรู รูใหญ่ด้วย
ถ่ายท่านเอามือลงสัมผัส
เอาอะไรอีกหน่อยที่ตรงนั้น มีเศษ เศษกระดาษใครจะว่ายน้ำเล่นเชิญนะ
นี่
โอ้ ลมใจโอ้อย่าง
นกไม่ลงนะนกเป็ดน้ำไม่มีนะ
มีแล้วเขายิงนะฮะ
ยิงนะ
เลยไม่อยู่เขาห้ามยิงแต่ว่าครับเอาไหมฮะเอาใบไม้ปิดบนนี้หมดแล้วก็นอนเรือแอบพอมาลงผมก็ยิงต้มแล้วก็รีบเข้าบ้าน
ดอยหลวงจะอยู่สูงสุดตรงนั้นดอยหนอกที่
ได้นอก240
1,072 1,000 สูงกว่าระดับน้ำทะเล เป็นดอยหนอกนั้นทรงพีระมิดที่สวยงามมากเลยสูงใหญ่มหึมา มีพระธาตุครับพระธาตุบนดอยหนอก
จะขึ้นนะเนี่ยดอยหนอกครับผมจะขึ้น
เดือนกุมภาครับท่านครับเดือนกุมภาครับ
ผมจะขึ้นดอยหนอก
ท่านต้องเตรียมสุขภาพไปด้วยครับเพราะว่าโอ้โหอาจารย์ผมขึ้นไปช็อต2 ครั้งเลยครับ
โบราณสถานโบราณวัตถุนะฮะมีวัดเรียกว่าสันธาตุซึ่งมีจำนวนมากมาย
อันนี้คงเป็นมีความมันจะหนาเนี่ยความตื้นอันนี้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับท่านครับมันจะไม่ลึกเท่าไหร่โซนนี้
บ้านนะครับบัวอย่างนี้นะครับ
อันนี้พระธาตุสันร่องน้อย
สวนบัวมีนี่เหรอ
สวนบัวอย่างนี้หมด
สวนบัวสวนบัวใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนสมัยก่อนใช่ครับตอนที่เขาเพาะปลาบึกได้ใหม่ๆเขาก็เอามาปล่อยในกวานแล้วถามชาวประมงว่าจับได้ไหมเขาบอกได้ล่าไปไหน
เผาป่าเนี่ยนะเผาป่าเนี่ยอย่างเผาป่าเนี่ย
นี่อะไรนะ
น้ำแห้ง
เมษาลงเดินได้สบายเลยลงได้เลยเอาหินเอาอะไรขึ้นมา
แค่นั้นเอง
น้ำ
หยิบมาโชว์ไว้ก่อนนะ
ยก
อันนี้มีเสาสองต้นเสาสองต้นแล้วก็สัจทูปหินจำลองอีกหนึ่งหลักตรงนี้
เอาละนี่
เดี๋ยวถือว่า
เอาแบนๆออกเอาแบนๆมาทางกล้องนั่นกำลังจะรับเขานะสักไปหน่อยนะถ้ามันไม่มีนี่
ต้องอยู่ด้านหลัง
เอาหัวออกไปเอาหัวออกไปหัวออกไปหัวออกไป
ให้เห็นพระอาทิตย์สองดวง
เฮ้ยขยับไปหน่อย
มีพระอาทิตย์สองดวงจริงเลยนะมีพระอาทิตย์สองดวงจริงนะด้านใต้น้ำเลยนะใต้น้ำหนึ่งดวงข้างบนหนึ่งดวงถ้าเร็วๆพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเรามีการเตรียมการไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิต
ไม่ค่อยงามแล้วนะแต่ป่าก็มีนั่นอยู่แต่
ตรงไหนฮะจะเดินไว้
สะพานจากวัด